ห้ามทำ before after รีวิวผลลัพธ์ของการใช้สินค้าก่อนและหลังจริงหรือไม่ สาย beauty skincare เครื่องสำอาง อาหารเสริม หรือสายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก ๆ ก่อนอื่นผมขอนั่งก่อนนะฮะ เพราะว่าต้องอธิบายยาวเลยทีเดียว เฮ้ย คนดูหาย
ทางนี้
ขอโทษครับ มาเริ่มกันเลยครับ ฟังผมดีๆนะครับ การทำคอนเทนต์ before after แสดงผลลัพธ์ของการใช้สินค้าก่อนและหลัง ไม่ได้ผิดกฎของ TikTok Shop แต่ห้ามใช้คำพูดที่กล่าวเกินจริง หรือคำพูดในลักษณะของการให้คำมั่นสัญญา เช่นอะไรบ้าง ขาวขึ้นทันที สิวหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าใสขึ้นอย่างแน่นอน ขาวขึ้นภายใน เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันหลังจากใช้สินค้าตัวนี้ ห้ามใช้คำพูดในลักษณะนี้ แล้วคำพูดแบบไหนสามารถใช้ได้ ผมมีตัวอย่างให้ครับ อย่างเช่น เซรั่มตัวนี้มีคุณสมบัติทำให้ผิวขาวใสขึ้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลแหมเป็นไงล่ะ แบบนี้สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นหากคุณทำคอนเทนต์ before after คุณต้องห้ามกล่าวเกินจริง ห้ามใช้คำพูดในลักษณะของการให้คำมั่นสัญญา และต้องมีประโยคในลักษณะที่ว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคล ใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์หรือการละเมิด คอมเมนต์มาถามผมได้เลยครับ